ไมโครโฟนไร้สาย ไม่ชัวร์ เปิดไม่ติด ไม่ชัวร์ ทางฐานขึ้นสนิม ไม่ชัวร์ ใช้งานไม่ได้ จะซ่อมได้ไหม ไปดู ถอดออกมาแล้ว สนิมขึ้นเต็มเลย ลายวงจรขาด แต่สมองยังปกติ เอ็กซเรย์ดูแล้ว สมองยังปกติ เส้นเลือดยังไม่ขาด ทำการซ่อมเสร็จแล้ว มาดูกันจะเปิดติดหรือไม่ โอเค เปิดติดแล้ว ไมค์ชัวรุ่นนี้ เร่งสัญญาณได้ เร่งแบตได้ ห้า มิลลิวัตต์ สวิตช์เลื่อน High Power สิบ มิลลิวัตต์ ปิดเครื่อง ควรใช้แบตเตอรี่ ควรใช้แบตเตอรี่ที่ดี เพื่อส่งสัญญาณได้ดี ไมค์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ หลังจากการใช้งาน ถอดแบตเตอรี่ ถอดแบตเตอรี่ เอาแบตเตอรี่ไว้ ทิ้งไมค์ไปเลย โอเค เสร็จแล้ว ก่อนส่งงาน อย่าลืมเช็คไมค์เพื่อความเรียบร้อย เครื่อง receiver อ่า receiver เปิดแล้ว ไม่มีสัญญาณ เปิดตัวไมค์สัญญาณเข้า เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช็ค เช็ค หน้าจอ display เช็ค เช็ค โอเค ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บาย